หากพูดถึงหิมะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคงจะนึกถึงสีขาวโพลนนะครับ แต่วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูหิมะดำที่จังหวัดชลบุรี หิมะดำที่ว่ามันเป็นยังไง มันเกิดจากอะไร แล้วทำไมชาวบ้านถึงต้องไปร้องเรียน ไปดูภาพกันก่อนครับ ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นจุดสีดำๆอยู่เกลื่อนพื้นแบบนี้นะครับ หล่นบนถนนตรอกซอกซอยบ้าน หล่นเต็มหลังคา ปลิวเข้าบ้าน อันนี้ไม่ใช่หิมะจริง ๆ แต่อย่างใดนะครับ ชาวบ้านที่หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี เขาเรียกว่าหิมะดำครับ แล้วบอกว่าตอนนี้เดือดร้อนหนัก เพราะเกษตรกรที่ปลูกอ้อยเนี่ยเผาทำลายซางทำให้เศษซางสีดำมันก็ปลิวว่อนมาตามสายลมกระจายไปทั่วบริเวณแบบนี้ ชาวบ้านบอกว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหคือเดือดร้อนมากจริงๆ เสื้อผ้าที่ตากเอาไว้ก็ดำไปด้วย ที่สำคัญไม่กล้าให้ลูกให้หลานออกมาวิ่งเล่นรับลมนอกบ้านเลย เพราะว่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 และมลพิษทางอากาศเพิ่มสูงขึ้น จึงอยากจะฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ลงไปช่วยตรวจสอบและเร่งแก้ไขด่วนไปฟังเสียงครับ
ตากผ้ารถในกระบะผมก็ต้อง ทุกข้าวสารเงี้ยมันก็ต้องไปปนเปื้อนกับฝุ่นกับอะไรเงี้ยครับข้าวของก็เสียหายก็จะเผาก็ไม่ได้มีการแจ้งอะไรเงี้ยว่าต้องให้เราเก็บผ้าหรือเก็บของที่มันจะเปื้อนฝุ่นอะไรเงี้ยครับ
เดือดร้อนกันทุก
ก็ทุกหลังตะกี้ยืนคุยกันกับบ้านข้างเขาก็ดีนะเขามาเห็นก่อนก็จะตากผ้าพอดีเลย
นอกจากที่ชลบุรีแล้วที่โคราชก็มีนะครับ ที่นี่เนี่ยเจอทั้งฝุ่นเจอทั้งกลุ่มควันแบบนี้ครับ เพราะว่าชาวนาอำเภอโนนไทยลักลอบเผาตอซังและฟางข้าวในแปลงนา เป็นการกำจัดวัชพืช เตรียมดินก่อนจะลงมือทำนาปลูกข้าวในฤดูการเพาะปลูก ก็ทำให้ฝุ่นควันนั้นปกคลุมพื้นที่เป็นบริเวณกว้าง โดยเฉพาะถนนสายโนนสูงโนนไทย มีเศษฝุ่นละอองขนาดเล็กและขี้เถ้าจากการเผาพวกตอซังข้าวฟางข้าวเนี่ยนะครับพัดปลิวไปตามกระแสลม ตกมายังบนพื้นผิวการจราจรมายังถนน คนที่ใช้รถใช้ถนนก็เดือดร้อนกัน มองไม่เห็นเส้นทาง บ่อยครั้งที่เราได้ยินข่าวเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็เพราะว่ากลุ่มควันพวกนี้เนี่ยแหละครับที่มันบดบังทัศนวิสัยการมองเห็น ก่อนหน้านี้ผู้ว่าโคราชได้สั่งการไปยังทุกอำเภอ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ขอความร่วมมือชาวนางดเผาตอซัง เพราะว่าส่งผลกระทบต่อคุณภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมแต่แน่นอนครับก็ยังมีชาวนาที่ลักลอบเผา โดยอ้างว่าทำแบบนี้มันลดต้นทุนการทำนา ไม่ต้องจ้างรถไถมาไถหลายๆรอบ แล้วช่วยประหยัดเวลาด้วยครับ